นะครับ <coughs> เอา เป็นไงครับเป็นไง
น็อก
โอ้ยว่าเป็นตะภาพน้ำโอ้ย ยืดยืดครับยืดยืดยืด โอ้ ไงเติบครับ อืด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  เป็นไงครับ แจ๋วมาสันว่า
เป็ดอยู่ไหมแก้ว อย่าเข้าป่าเด้
โอ้โห
เลยมุดน้ำเลย
นี่น่าตักกูเหรอครับเนี่ย
บัว
ตักเอาไว้ โอ้
เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว น่าจะเป็นยี่สกครับผม
อะไรครับ ยี่สบวะ
เอาเนี่ยเนี่ย
อี
เนี่ยพี่น้องเนี่ย โอ้ยคือบ่ดึงไปทางแขนเนาะ ออกมาออกมา ใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็น
เล่นแล้วครับเล่นแล้วครับเล่นแล้ว
อมน้ำมาอมน้ำมาเพื่อ เอาน้ำที่ขวดมาใส่ปากเลยนะ
ฮะ น้ำสิน้ำยัง
น้ำมันละ
ครับ
ใจเย็นครับผม
โอ้เกือบครับ
<laughs>
โอ้ ยังเตือบได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ คุมเหมือนอยู่ครับอ้วนอยู่ สู้ครับสู้สู้ ถึง อีเอา สู้กันแล้วครับตอนนี้ก็ยังไม่เห็นตัวอยู่ครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแวบๆแล้วพี่น้อง เป็นนวลจันทร์บ่ครับ แวบๆครับแวบๆ เป็นนวลจันทร์เอียงนี่แหละครับ สูสีครับ หา6 โลขึ้นได้ครับตัวนี้ กันเว่าภาษาบ้านเนี่ยว่ากันไงตับพี่น้องเลยครับเอาแล้วครับสัวแล้วครับ เอาโกงครับโกงครับคันโกงครับ สวนอยู่ครับ เอาไงครับ อืด โอ้อีกแล้วครับ หางไว้แบบในซีเมนต์นวลจันทร์ครับ เอาครับ โอ้ยังแห้งอยู่ครับยังแห้งอยู่ โอ้นวลจันทร์ดีๆครับ ไปแล้วไปแล้ว
ฟัง
เอาหลุด
หยุดหยุดหยุด
ขาดที่ต้องฟังมาดี
เฮ้ย
เงีย
เดี๋ยวถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เงียแตกเงียแตกครับ
เฮ้ย ไส้ไก่หมักครับผม
ไส้ไก่หมักครับ
ปลายิ้มจวด
เนี่ย
ของดี มาทัน หมายรับนำเส้นครับ
เฮ้ย ติดต่อได้ครับใครอยากได้เงี้ยครับ
เมื่อย ฟังเขาไหนลงน้ำแล้วเด้อ
ตัวแล้วครับ
ทำเด้อผมได้เด้อ
อันนี้ไม้เขาครับ บ้านๆครับไม้บ้านๆ
ถ่ายรูปก่อนหน่อยดิ
สร้างหมานครับเจิมแล้วได้เจิมในโลงน้ำแล้วครับ
เซลฟี่นะเซลฟี่นะ โอ้ยขวดทัน